อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งสองสาธิตเนาะครับเนาะพร้อมน้องเปรม วันนี้พาพี่น้องมารับชมอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง แกะไดโว่ ยังใหม่ๆอยู่เลยครับพี่น้องอ้าวรับชมกันครับ วิธีการเนาะพี่น้อง เพื่อผู้เสียเอาไป ลอกเลียนแบบว่า มีการห่วงลิขสิทธิ์พี่น้อง นี่ ยังใหม่ๆอยู่ มีการซ่อม แกะขายทองแดงอย่างเดียวพี่น้อง ใส่ถุงมือนี่น้องเปรมใส่บ่
ใช่
ใส่ข้างหนึ่งเอา
ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ให้พ่อใส่
โอเคโอเคพ่อใส่คนเดียวพอ
น้องเปรมไม่คิดเหลือไม่อยากใช้ของหนักเหรอ
ยังจะเฮ็ดน้ำนิดหน่อยคิดดื้อๆ น่าน่า น่าน่า หมุนไม่ไปก่อนเดี๋ยวพ่อหมุนก่อนตัวนี้ มันแน่น แน่นมาก พ่อหมุนก่อนนะ เดี๋ยวตัวไหนมันหมุนง่ายๆน้องค่อยหมุน ตัวนี้มันหมุนยากอยู่มันยังไม่ไปเลย
พ่อหมุนแน่นมาเลยเหรอ
พ่อหมุนแน่นมากไม่ออกเบิ้ง ไม่ออกไม่ออกก็ไม่เป็นไร
ออกขับกระเบือไข่เลยเหรอ
สับเลย
อีหยัง มีนี้อยู่ดีเหรอ
ตัดสับออกเลยครับ
ตำหนิตัดทับออกเลย
น็อตมัน ใส่บ่ได้เลยพี่น้องน็อตมันเลือดเบอร์ นี่หน่อยเดียว ตัดไปเลย
ตัดทิ้งเลย ตัดขายเต็มเด็กก็ได้ ขายติดเล็กไปเลย
ขายติดเล็กไปเลย โอ้โห โหยความอย่างเดียว โอ้ทุกอย่างโหยความอย่างเดียว แม่นบ่ แม่น
นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ลำเลย น่าจะติดน็อตอันนี้อยู่
น็อตอยู่ข้างใน
เหรอ
น็อตอยู่ข้างในพี่น้อง ตัดลงไปซื่อนี้เลย
เอาอยู่
น็อตอยู่
ใช่ตัดลงเลย
ต้องหมุนออกหมุนก็บ่ได้น็อตบ่มีหัวเกี่ยวแล้ว
ว่าแล้วอันนี้ไก่เอาไปอ่ะ
ก่อนนี่แหละ
ฮะ ก็ เอาไปแล้วก็ถามลูกเหรอ แล้วทีนี้ก็ไม่รู้กันเหรอ
มักใส่สกัดใหญ่ ที่
ได้อันนี้ตะกัดใหญ่
กระเด็นเหรอ
ให้กระดิ่งเข้าตา
ว้าย ปิดตาไว้ หันหน้าออก นี่ ขาดแล้ว
อันนี้ตะกัดใหญ่เก็บมาจากกองติดเล็ก
ใช่
ต้องหา กอง ต้องหา น้องบันนั้นน้องเปรมไปหาในกองติดเล็กใหญ่ แล้วทีนี้ก็เกิดกัดขาดใหญ่เลย
มอเตอร์เผาแล้วครับพี่น้อง บ่ต้อง
ไม่ต้องเสียลาย
ต้องเสียดาย เอาแล้ว เดี๋ยวทองแดงมันอย่างเดียวครับ
ใช่
เข้ามา ถอยก่อน ถอยก่อน น้ำมัน
น้ำมันเยอะเลย
<laughs> มันเยอะเลยเพียบ
ทองแดง
ไม่
ทองแดงจะพุดออกไปเลย
พุดออกมาเดี๋ยว ดับปึ๊ดเลยพี่น้องใหม่ห้อยใหม่เพิ่น ขิว เหม็นขิวกุ๊บเลย
น้ำมันก็มันใส่น้องเปรมเลย
เปรมถอยนะ
เริ่มรุนแรง
เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลย เริ่มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเลย ตีมันแตกออกเลย แตกเพียงออกแบบนี้เลย ตีระมัดระวังพี่น้อง โอ้ซุปเขาคือเก่าพี่น้อง การตัด จึ๊ด ตัดนี่พี่น้องตัดครึ่ง ตัดด้วยมีด อีห่างบางต่อ กันบ่มันขาดจะเพิ่งให้มันออกจากแขนครับ ทองแดงบ่ต้องขาดแขนมัน ต้องห้องไว้ บ่เหลือตัดห่อเศษเหล็กพี่น้องแกนมันเป็นเหล็ก นั่น
พ่อแต่ว่าตะแกรง
ตัวนี้บ่มีหยังพี่น้องขายเศษเหล็กเลย ใบพัดบ่ได้เป็นทองเหลืองครับใบพัดเป็นเหล็กรุ่นนี้ ถ้ารุ่นถ้าใบพัดนี้เป็นทองเหลืองก็แกะเอาครับ การเอาทองแดง
พ่อ
ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ง่ายครับการตัดออกแบบนี้แหละ
ถ้าไม่มีค้อนก็เอาครีมก็ได้
ถ้าไม่มีค้อนก็เอาครีมก็ได้น้องเปรมบอก เปลี่ยนแห้งน้องเปรม เรียบร้อยมันสิถอนออกตีไปตีมา อีกทางหนึ่ง
ใช่แล้วพ่อก็ตัดอันนั้นให้ด้วย แม่แล้ว ที่มันเป็นวงกลมแบบนี้ นะ ที่มันเป็นวงกลมแบบนี้
เรียบร้อยพี่น้อง นี่ ได้ประมาณนี้พี่น้องนี่ เป็นทองแดงครับตัวนี้ไอ้สีใส่เป็นขดลวดมิเนียมชุบทองแดงก็มีเด้อพี่น้องเด้อ วิธีก็ขายได้ครับเอาเชือกพวกนี้ออก ขยะออกขายได้เลย ฟองนิดนึงพี่น้อง นี่ มาวันน้องพิมพ์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ซอยมา นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแกะไดโว่
ใช่
สองแรงพี่น้อง เป็นทองแดง ใช้เวลาประมาณนี้นะครับ พี่น้อง
ใช่
บ่ได้ต้องตัดต่อยาก มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องทั้งช่องสาทิตพร้อมกับน้องเปรมก็อำลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>